ที่บริเวณหน้าพุทธอุทยานเพชรบุระ อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ จังหวัดเพชรบูรณ์ นายชัชวาล เบญจสิริวงศ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมรณรงค์ และสร้างจิตสำนึกด้านความปลอดภัย เรื่องวันป้องกันอุบัติภัยแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และกิจกรรม Quick Off จังหวัดเพชรบูรณ์ร่วมใจ สวมหมวกนิรภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ พร้อมเปิดศูนย์ปฏิบัติการร่วมป้องกัน และลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบหกโดยมีนายธงชัย สนอศรีตระกูล หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย จังหวัดเพชรบูรณ์กล่าวรายงาน พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ภาคีเครือข่ายป้องกัน และลดอุบัติเหตุทางถนนร่วมกิจกรรม ซึ่งโอกาสนี้จังหวัดเพชรบูรณ์ยังได้เปิดศูนย์ปฏิบัติการร่วมป้องกัน และลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้กำหนดหัวข้อในการรณรงค์ว่าชีวิตวิถีใหม่ขับขี่อย่างปลอดภัยไร้อุบัติเหตุและกำหนดช่วงคุมเข้มระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงวันที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมุ่งเน้นให้จังหวัดมีการบริหารจัดการในลักษณะการยึดพื้นที่เป็นตัวตั้ง และบูรณาการร่วมกับทุกภาคส่วน ให้มีการดำเนินการอย่างจริงจังและต่อเนื่อง ควบคู่ไปกับการสร้างจิตสำนึก และความตระหนักด้านความปลอดภัย แก่ผู้ใช้รถใช้ถนน และประชาชนทุกคน